ค่ะวันนี้นะคะขอเล่าเคสแบบ เล่าเล่าแล้วกันเล่าเล่าอีกแหละ
อืม
ก็มีเคสสิงคโปร์เจ้าหนึ่งน้องเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่น้องหรอกอายุเยอะละ ก่อนหน้านั้นท่านเอ่อคนคนเนี้ยทักษะเนี่ย S-Pass เนี่ยเขาก็มาคุยกับเรา และ
ปรึกษา
อ่าปรึกษาแล้วก็นู่นนี่นั่นอ่ะส่งประวัติไปแล้วจบอ่ะเคยทำงานอยู่สิงคโปร์ด้วยอ่ะเราก็แบบอ่าเขาก็ต้องแบบโอเคสิภาษาจีนก็พอรู้เรื่องเป็นเชฟใหญ่
อืม ใช่ เคยมีประสบการณ์แล้ว ใช่
ปรากฏว่าเอ้ากรอกประวัติเสร็จทางนู้นทางนู้นทางนู้นกรอกเสร็จใช่ไหม
อืม ตรวจ
มันกรอกไม่เข้าเอ๊ะพี่นุ้ยมันมีอะไรผิดปกติป่ะ
ใช่ เริ่มเอ๊ะขึ้นมา
แล้วเราก็เอ๊ะ พอเอ๊ะเสร็จแล้วเราก็แบบ โทรไปถามขอโทษนะคะ เอ่อตอนก่อนจะออกที่เก่าอะค่ะ
อืม
คุยกันหรือเปล่า
อืม
ออกดีๆไหม
อย่างเป็นทางการ
ไม่ครับผมหนีออกมา
เรียบร้อยเลยมันติดประเด็นตรงนี้ค่ะ
คือหนึ่งเนี่ยบางที แล้วอยากจะแล้วทุกวันเนี่ยเขาก็ยังแบบเหมือนจะกลับไปทำที่เดิม
อืม
ไม่ใช่ทำที่เดิมหรอกทำประเทศเดิม
อ่าใช่
ซึ่ง
มันเหมือนก็ติดเหมือนติด
มันเหมือนติดแบล็คลิสต์อะนึกออกใช่ไหมอ่ะคำว่าติด
เออ เชิง
คือแสดงว่าในคือนายจ้างคงไม่พอใจ และเขาแจ้ง เขาแจ้งหน่วยงานเนาะ
ใช่
ก็เล่าแบบเล่าแล้วกันเนาะเวลาจะทำอะไรกับใครนิดนึงก็จบแบบจบสวยๆนิดนึงเนาะ
พยายามให้มันเป็น official ให้ได้มากที่สุดเผื่อในกรณีเราจะกลับไปประเทศเดิม
เออคือคือ ใช่แล้วก็แบบว่าเหมือนอะไรทำตามสัญญานิดนึงเนาะ คือเขาบอกว่าเหมือนหนึ่งสองสามหรือว่าถ้าไม่พอใจยังไงกันเนี่ย ไปถาม ไปถามองค์กรเขาเลยแล้วก็คือถามว่าไก่เกลี่ยหรือหนึ่งสองสามแบบไหนได้มั่ง ถ้าเกิดว่าเหมือนเหมือนเหมือนมีปัญหาพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะ แต่แต่ลักษณะการใช้แบบนั้นมันต้องแบบภาษาก็ ถ้าเราไม่แข็งจริงๆถ้าเราไม่แข็งจริงๆเรื่องภาษา ก็ มันต้องมีหน่วยงานต้องมีคนดูแลของประเทศนั้นๆมันต้องมีคนดูแลประเทศนั้นๆนะถึงจะดี อันนี้เล่าเล่าให้ฟังเนาะเคสถูกต้องตามกฎหมาย แต่ก็อะไรก็ไม่รู้
อืม
แต่ด้วยประเทศไทยอ่ะเออเราเล่าให้ฟังก่อนเนาะมันก็จะมี work permit เนาะที่เขาไปทำกัน สองก็จะมี S-Pass เนาะเป็นวีซ่าทักษะนะกึ่งทักษะเนาะแล้วที่เหลือก็จะเป็นแบบกลุ่มแบบ high end ละเราจะไม่พูดถึงกลุ่มนั้นละ
อืม
ถ้ากลุ่ม high end กลุ่ม high end น่ะเขาก็จะไม่ใช้บริการเราอยู่แล้ว
เขาก็ไปของเขาได้
S-Pass สิงคโปร์ไปได้ถ้ามีโควต้า
ถูกต้อง
แต่ว่าต้องคัดตัวเพราะว่าทุกที่ก็ต้องคัดตัวหนึ่ง จะเป็นนวดจะเป็นอาหารจะเป็น
อะไรก็ตามอืม
งานโรงงานหรืออะไรก็ตามแต่แต่แต่ค่าครองชีพเขาก็สูงมาก อย่างเช่นเช่าเตียงเฉยๆก็ประมาณเจ็ดแปดพัน เตียงเฉยๆนะในห้องรวมนะ ถ้าห้องแบบ โอเคห้องเล็กๆก็อาจจะสักสองสามหมื่นละ
ค่าครองชีพสูง
ค่าจ้างค่าครองชีพแรงงานสูงค่าจ้างแรงงานเขาก็สูงแล้วก็ คนสิงคโปร์ก็เหมือนคนจีนมีความรู้อะเนาะเยอะๆอาจจะน่ารักบ้างอาจจะไม่น่ารักบ้าง
ตามภาษา
มันเป็นปกติโลกมันเป็นปกติโลกเนาะ เล่าแบบเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะโลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ก็เล่าเล่าเคสให้ฟังแล้วกัน คือโดนแบล็คลิสต์จ้า <laughs> มีเกิดขึ้นได้จริงนะคะและอย่าถามเรานะว่า เมื่อไหร่ผมจะโดนปลดแบล็คลิสต์ กูก็ไม่รู้
อัน ไม่รู้เหมือนกัน
กูก็ไม่รู้
ขึ้นอยู่กับรัฐบาลล้วนๆเลย
ก็ไม่รู้ก็คือถ้าแนะนำคุณก็เปลี่ยนประเทศดีกว่าเนาะอืมน่าจะง่ายกว่านี่เรื่องเล่า ในออฟฟิศ <laughs> สวัสดีค่ะ